ดวงความรักเดือนมิถุนายนปี 2564 ของชาวราศีมีน ซึ่งก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน คนโสดสนิทช่วงนี้ชีพจรลงเท้าหรือว่ามีงานยุ่งทำให้ไม่มีเวลาไปสนใจในเรื่องความรักเท่าไหร่ คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ ถ้าเขามี 10 เขาก็ให้คุณเต็ม 10 เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่าเขาเอาแน่เอานอนไม่ได้ คุณค่อนข้างที่จะเข็ดกับความลักกระปิดลักกระเปิดของเขาเลยไม่ค่อยจะเชื่อใจเท่าไหร่ว่าเขาจะดีแบบนี้ได้ตลอดไหม คนมีคนรักชัดเจนแล้ว ช่วงนี้เขาปรับปรุงตัวดีขึ้นค่ะ คนรักของคุณพยายามเอาอกเอาใจคุณดี แต่ก็เช่นเดียวกันกับคนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ คือคุณค่อนข้างจะเข็ด แล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะกลับไปเป็นแบบเดิมใหม่ ไม่รู้ว่าจะดีไปได้นานแค่ไหน คลิปนี้เป็นดวงความรักพลังบวก ทำไว้ให้กับผู้ที่หมดหวังสิ้นกำลังใจในเรื่องของความรัก เราจะมาเติมพลังบวกให้แก่กันค่ะ แต่จะเติมพลังบวกอย่างไรก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยนะคะ นั่นก็คือถ้าดวงของคุณเป็นคนไม่มีคู่ หรือคนที่คุณคบคุณคุยอยู่ไม่ใช่คู่ของคุณ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนจากคนไม่มีคู่ หรือว่าคนที่ไม่ใช่คู่มาเป็นคู่เราอันนี้ทำไม่ได้นะคะ ดังนั้นคุณอาจจะต้องไปเช็คดวงมาก่อนว่าคนคนนี้เป็นคู่ของคุณได้หรือเปล่า หรือว่าดวงของคุณมีคู่หรือเปล่า ซึ่งสามารถมาเช็คกับเกดก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปเช็คกับหมอดูท่านอื่นก็ได้ที่คุณถูกใจถูกจริตด้วยค่ะ คลิปนี้อิงที่ราศีเป็นหลัก แต่ถ้าคุณอยากจะดูจากลัคนาก็ดูได้นะคะ เกดมีดวงความรักประจำทั้งราศีและก็ลัคนาเลย ยังไงถ้าทราบทั้งราศีและลัคนา ก็ขอแนะนำให้ดูทั้ง2คลิป จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะแต่จะครบถ้วนอย่างไรก็จะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะว่านี่คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณก็ให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกดรับดูดวงส่วนตัวค่ะ สามารถอ่านรายละเอียดค่าครูได้ที่ Facebook Fanpage Lukgade Payakorn ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะ ลิงก์ของไลน์ก็แปะเอาไว้ตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวง การงาน การเงิน มีอีกคลิปทำแยกไว้ให้ต่างหาก ก็เข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ ขอให้ดูโดยใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ เกดไม่มีญาณหยั่งรู้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทำนายตามหลักสถิติค่ะ เรามาเริ่มกันที่ คนโสดสนิทกันเลยนะคะ ว่าจะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหมไพ่มองเลยว่าเริ่มต้นเลยไพ่ตัวตนของคุณคือไพ่อัศวินถือไม้เท้า นั่นคือไพ่ของนักเดินทาง หรือนักกิจกรรม คุณจะมีงานเยอะ หรือไม่ก็มีการเดินทางเยอะชีพจรลงเท้าทำให้คุณไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ คือบางคนบอกว่าอู้เดินทางเยอะดีสิเผื่อจะได้เจอคนใหม่ๆ แต่คุณจะงานเยอะมากจนหัวไม่ได้วางหางไม่ได้เว้นเลยค่ะ แล้วคุณก็เจอไพ่10ดาบด้วยนั่นแปลว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้เจอใครหรือมีเหมือนกันแต่ ด้วยความที่จิตใจเนี่ยหมกมุ่นหรือว่าคิดกังวลหรือว่าคิดแต่เรื่องของการงานทำให้ใจของคุณยังไม่ได้มองไปในเรื่องของความรักเท่าไหร่มีคนเข้ามาไหมมีเหมือนกันเพราะคุณมีเสน่ห์นะคะได้ไพ่ของคุณมีเสน่ห์ขึ้นด้วยอัศวินถือไม้เท้านี่ก็มีเสน่ห์เพียงแต่ว่าคุณยังไม่ได้สนใจใส่ใจคนเหล่านั้นที่เขาแอบมองแอบส่องคุณอยู่นะคะก็เลยอาจจะปล่อยผ่านในเรื่องของโอกาสทางด้านความรักไปก่อนในช่วงนี้เพราะว่าเน้นที่งานหรือเน้นที่การเดินทางเป็นหลักค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะอันนี้เนี่ยคือจัดเต็มมากเลยได้ไพ่ The World นะคะ The World คือไพ่ของความรู้สึกผูกพันคือไพ่ของความรู้สึกที่เราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณก็อดทนกับเขามาเยอะเหมือนกันนะคะเขาก็มองเห็นความดีของคุณแล้วก็มองเห็นในตัวเองของเขาเองเหมือนกันนะว่าเขาก็เคยละเลยหรือว่าเคยทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายอกไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เขาก็รู้แล้วตอนนี้จากที่เขาเคยละเลยเนี่ยเขาก็จะกลับมาทำดีกับคุณใหม่มี10เขาก็ให้เต็ม10ละเพราะว่าเขาได้ไพ่10เหรียญกับคุณเลยนะคะจัดเต็มรักจริงหวังแต่งอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มีความมั่นคงกับคุณดีแล้วก็มองไปในอนาคตอันไกลก็ยังอยากเห็นคุณอยู่ในชีวิต การทำดีของเขาในช่วงนี้นะคะถือว่าดีมากน่ารักมากนะคะเป็นไพ่ The Empress นะเอาอกเอาใจมีแต่ให้นี่คือไพ่ของสิ่งที่เขาจะหยิบยื่นให้กับคุณในช่วงนี้นะคะต้องการอะไรก็ขอให้บอกนะเขาก็จะพยายามหามาให้เพียงแต่ว่าตอนนี้จิตใจคุณนะไพ่คุณเสียหมดเลยคุณได้ไพ่4ถ้วยกับ8ถ้วยมาเป็นไพ่ของคนที่ตอนนี้หยิบยื่นอะไรมันก็คือไม่เอาแล้วใจมันปิดไปแล้วใจมันแตกมันร้าวไปนะคะมันก็ผสานยากรอยร้าวนั้นมันยังทำให้คุณเห็นอยู่อ่ะมันไม่ผสานเป็นเนื้อเดียวเขาอาจจะเคยทำอะไรมาหรือสถานการณ์ในเรื่องของความรักมันทำให้คุณอกหักช้ำรักรู้สึกเหมือนกับว่ามันร้าวแล้วร้าวเลยอะนะคะไม่สามารถผสานได้ทำให้คุณรู้สึกเข็ดๆแล้วก็เบื่อๆในเรื่องของความรักเบื่อเขาด้วยแหละเพราะเหมือนประมาณว่ามันวนลูปหรือเปล่าคือเขาก็เคยดีอย่างเงี้ย มาแล้วแล้วเขาก็กลับไปไม่ดีใหม่แล้วตอนนี้ก็วนกลับมาดีใหม่เราก็เลยไม่รู้ว่าแล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับไปเป็นไอ้ทรงเดิมไอ้หลอบเดิมนั้นใหม่อีกเมื่อไหร่มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอยากจะไปต่อแล้วรู้สึกว่าอยากพอตรงนี้ดีกว่าเพราะมันเอาแน่เอานอนกับคนนี้ไม่ได้พอดีก็มาเต็มพอเสียก็หายไปเลยอย่างเงี้ยนะคะมันมีความกังวลอยู่ลึกๆสำหรับคุณความรู้สึกของคุณไม่เหมือนเขาเขาอะมองไปเบื้องหน้าเนี่ยเขาเห็นคุณอยู่ในอนาคตแต่คุณอะมองไปเบื้องหน้าเนี่ยคุณเห็นแต่ความอึมครึม ความในใจลึกๆของคุณคือได้ไพ่เดอะมูนคือความรู้สึกไม่มีความมั่นใจไม่มีความมั่นคง ไม่มีความมั่นใจว่าเขาจะมั่นคงกับคุณเลยมีแต่ความรู้สึกว่าต่อไปเดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาแบบนี้อีกอาจจะโดนกระทำมาเยอะหรืออาจจะโดนกระทำจากคนอื่นจนเราไม่ค่อยเชื่อมั่นในเรื่องความรักแล้วก็ได้นะคะก็ไม่ได้บอกว่าคนนี้จะต้องเป็นคนที่กระทำกับคุณนะคุณอาจจะเข็ดมาจากคนอื่นก็ได้นะคะทำให้ไม่ค่อยเชื่อมั่นในความรักเท่าไหร่ในช่วงนี้แต่ตอนนี้เขาดีนะคะดังนั้นเนี่ยพอคุณจะ ไม่เอาจะผลักใส่เข้าไปคุณก็มีใจอ่อนเหมือนกันเพราะว่าก็เขาดีอ่ะเขามาเอาอกเอาใจนะคะเพียงแต่ว่าคุณก็มีเชิงของคุณคุณก็อาจจะไม่ถึงขั้นเปิดรับเขาเต็มที่คุณก็มี เหมือนผ่อนหนักผ่อนเบาไม่ให้อะไรที่มันถลำมากไปนักเพราะว่าคุณก็ต้องรักษาหัวจิตหัวใจของคุณด้วยเคยเจ็บมาแล้วก็ไม่ได้อยากเจ็บอีกนะคะไพ่ที่ขึ้นมามีไพ่พระขึ้นก็เลยบอกว่าก็คงจะพระนี่คือเรื่องของการให้อภัยคือเรื่องของการความรักที่ใช้พรหมวิหารสี่ในการที่จะดำเนินกันไปดังนั้นไพ่พระบอกว่าคุณก็ถ้าเขาเคยทำอะไรผิดพลาดนะคะตอนนี้เนี่ยเขากลับมาทำดีเนี่ยคุณก็อาจจะต้องให้อภัยเขาแล้วก็ชวนกันค่ะชวนกันไปทำบุญหรือชวนกันไปทำสิ่งดีๆต่อบุญร่วมกันหน่อยเพราะว่ามันมีเกณฑ์ว่าคุณกับเขาเนี่ยบางทีก็อาจจะเลิกกันยากนะคะเพราะว่าผ่านมาถึงจุดนี้เนี่ยคุณน่าที่จะเคยรักๆเลิกๆเคยคบๆคุยๆหายๆมาประมาณนึงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยก็แปลว่าคงต้องผ่านอะไรกันมาเยอะอย่างที่เขารู้สึกกันแหละว่าคุณก็อดทนกับเขาเยอะดังนั้นเนี่ยไพ่พระเนี่ยนะคะก็เป็นไพ่ที่บอกว่าคุณลองไปทำบุญร่วมกันดูนะมาต่อบุญกันใหม่ในชาตินี้เผื่อมันจะ smooth ขึ้นได้ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ ไพ่ของเขาที่มีต่อคุณนะคะดีมากเลยช่วงนี้นะคะเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบสังคายนาเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยนะคะอะไรที่เคยทำไม่ดีเอาไว้กับคุณนะนิสัยไม่ดีแย่ๆนะเขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่มีภาพไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะเป็นแบบเปลี่ยนแปลงแบบพลิกเลยนะแล้วก็มีไพ่ของการหยิบยื่นความรักดีๆให้กับคุณเลยช่วงนี้นะคะดังนั้นเนี่ยเขาออกอาการคือจะพยายามทำดีนะคะแต่บางทีมันเปลี่ยนพลิกหน้ามือเป็นหลังมือจนคุณตกใจจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันอะไรวะอะไรเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยแต่ช่วงนี้เขาเริ่มคิดได้นะเขาก็ตั้งใจแหละตั้งใจจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองของเขาเพื่อคุณเพื่อให้จากที่คุณเคยเจ็บปวดร้าวรานมานะคะเคยทำให้คุณจุกจิกใจอยู่เสมอเลยหรือไม่ก็เคยทำให้คุณเจ็บปวดเนี่ยเขาก็รู้แหละนะคะไม่ว่าจะเป็นหลายเรื่องนะอันเนี้ยเรื่องอะไรก็ตามที่เขาทำเนี่ยมันก็แล้วแต่คนแล้วแต่คู่นะคะไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นคำพูดของเขาที่ชอบพูดจา ไม่ค่อยให้เกียรติคุณหรืออาจจะเป็นนิสัยเขานะคะนิสัยส่วนตัวอะไรบางอย่างหรืออาจจะเคยวอกแวกเจ้าชู้นอกใจอะไรก็แล้วแต่เลยนะคะตอนนี้เขาก็สำนึกได้นะว่าเขาก็ทำให้คุณเจ็บปวดร้าวรานเขาจะกลับมาทำดีจะปรับปรุงตัวเองดูพยายามอย่างมากเลยแต่พื้นฐานของเขาอะไอสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณอะมันคือพื้นฐานของเขามันคือนิสัยในเนื้อลึกของเขาในมันไม่สามารถที่จะพลิกได้เอาออกได้ทั้งหมดนะคะช่วงนี้มันดีเพราะว่าเขาพยายามแต่พอดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็รู้อยู่ว่าท้ายที่สุดแล้วเขาก็ต้องกลับมาเป็นอีรอบเดิมเพราะว่ามันคือนิสัยเนื้อแท้จริงๆของเขามันเป็นอย่างนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยคุณก็เลยมีความรู้สึกเหมือนเข็ดเหมือนไม่อยากจะเชื่อแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่ต่อไปเขาจะเป็นอย่างเงี้ยได้ไปตลอดไปเขาเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมาเป็นอีรอบเดิมใหม่ซึ่งตรงจุดนี้อยู่ที่คุณนะคะคือ ในเมื่อตอนนี้เรารู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่เขาเป็นที่มันทำให้คุณร้าวรานหรือจุกจิกใจที่คุณไม่ชอบเนี่ยมันเป็นเนื้อแท้ของเขาอะมันคงแก้ไม่ได้มันทำได้แค่เฉพาะบางช่วงที่เขามีสติและเขาพยายามมากๆแต่คนเราอะเมื่อว่าดำเนินชีวิตไปอะเดี๋ยวมันก็กลับมานิสัยเดิมมันก็ต้องกลับมาคุณก็ต้องพิจารณาค่ะว่าคุณยอมรับนิสัยนี้ของเขาอะได้ไหมที่จะต้องอยู่กันไปอย่างเงี้ยตลอดชีวิตนะคะถ้ายอมรับได้คุณปล่อยวางเลยแล้วมาพบกันครึ่งทางเขาปรับแล้วคุณก็ต้องลด อะไรที่คุณไม่ชอบที่เขาเป็นแบบนี้ไม่ชอบเลยนะคะแต่จะให้มันลดมาเหลือศูนย์ให้เขาทำไม่ได้เลยจนเหลือศูนย์เลยจากที่เขาเคยเป็น10มาเนี่ยมันไม่ได้คุณก็ต้องเอามาเจอกัน5แล้วกันให้เขาลดหน่อยให้เหลือระดับปริมาณแค่5จากที่เคย10แต่คุณที่คุณต้องการให้เขาไม่มีเลยคุณก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาหน่อยว่าโอเคมาเจอกันครึ่งทางอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างนะคะว่ามันสามารถที่จะปรับตัวเข้าหาการเจอกันครึ่งทางได้แต่ถ้าคุณบอกให้เขาปรับทั้งหมดให้เขาเปลี่ยนเนื้อแท้ของเขามันเปลี่ยนไม่ได้อะไรก็ตามเรื่องนั้นนะคะดังนั้นคุณต้องลดลาวาศอกให้กับเขาบ้างก็คือต้องตั้งมาตรฐานใหม่ว่าโอเคให้ได้เท่านี้คุณก็จะยอมให้มาเจอกันครึ่งทางที่เท่านี้นะอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวช่วยได้นะคะแล้วไพ่จบก็ยังเป็นไพ่ judgment นั่นคือไพ่ของการที่มันยังมีบุญมีกรรมที่คุณทั้งคู่เคยทำร่วมกันมาอยู่ดังนั้นบุญกรรมตรงนี้เนี่ยมันยังไม่หมดไปง่ายๆคุณดูเหมือนว่าคุณจะถอดใจหมดใจไม่ได้อยากไปต่อถึงเขาทำดีแค่ไหนคุณก็รู้สึกว่าไม่เอาแล้วแต่ในความเป็นจริงคุณกับเขาก็ยังไม่ได้ว่าจะเลิกอะไรกันได้ง่ายๆนะคะดังนั้นถ้ามันไม่ได้เลิกกันง่ายๆคุณอาจจะต้องลดมาตรฐานลงแล้วมาพบกันครึ่งทางกับเขาให้ได้ค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวราศีมีนนะคะขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ